ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับผม คณิตศาสตร์ ป.หก นะครับผม หลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับผม ช่วงนี้ ก็งานเยอะมากครับช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปที่ไหนมาทำอะไรเลยครับผม แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับผม จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ร้อยละครับผม ร้อยละ จะพูดง่ายๆเลยครับผม ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นี่ นี่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหมือนกันนั่นแหละครับผม ร้อยละ ถ้าใครเคยได้ยินข่าวครับผมก็จะ เห็นเป็นประจำครับผม ก็ กู้นอกระบบครับ เรื่องดอกเบี้ย ร้อยละยี่สิบครับต่อวันนะครับ ที่ดอกกู้เงินโหดนะครับผม หมายถึงอะไร เอาง่ายๆครับผม ร้อยละยี่สิบ สมมติดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ เงินหนึ่งร้อยบาทก็จะได้ดอกเบี้ยยี่สิบบาท ครับผม ประมาณนี้ สมมุติถ้าซื้อขนม มา หนึ่งร้อยบาท ขายได้ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หมายถึงอะไร ก็ ขายได้กำไร ร้อยหนึ่งขายได้กำไรเท่าไหร่ครับผม ยี่สิบบาท ประมาณนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบใส่หนึ่งร้อยนะครับผม จำไว้เลยนะครับผม พวกเปอร์เซ็นต์ร้อยละเปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยครับผม ถ้าหนึ่งร้อยบาท ขายได้ยี่สิบบาท นี่ก็หมายถึง ขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท กำไรเท่าไหร่ครับผม กำไร ยี่สิบบาท หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เพราะมันเทียบกับหนึ่งร้อยแล้ว อันนี้หมายถึงกำไรเท่าไหร่ ก็กำไรยี่สิบบาท ใช่ไหมครับผม ต้นทุนเราเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาท ประมาณนี้ ถ้าสองร้อยแล้วครับผม สองร้อย ถ้ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ขายได้สองร้อยสี่สิบบาท กำไรสี่สิบบาท ประมาณนี้ เรามาดูกันเลยครับ นี่เปรียบเทียบกับหนึ่งร้อย ในเดือนมกราคมครับผม ในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับผม กรุงเทพนะครับผมมีฝุ่น พี เอ็ม นะครับ สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานกระจายอยู่ ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ ถ้ากรุงเทพมหานครมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร จะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานกระจายอยู่กี่ตาราง กิโลเมตร อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม ข้อที่หนึ่งครับผม ในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ กรุงเทพ มีฝุ่นเกินค่ามาตรฐานกระจายอยู่ร้อยละสี่สิบของ พื้นที่ทั้งหมดหมายความว่าอย่างไง เห็นไหมครับ โอเคครับ <coughs> เสียงมาหรือยังครับผม โอ้ เสียงมันเป็นอะไรนี่อัด ไม่แน่ใจนะครับ อ่าถ้ากรุงเทพมหานครนะครับผมมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้ไม่ใช่ <laughs> มีพื้นที่ครับผม มีพื้นที่นะครับผม มี พื้นที่เท่าไหร่ครับผม หนึ่งร้อยครับ มันต้องเทียบกันหนึ่งร้อยครับผม ตารางอะไรครับผม กิโล
อปอยู่ไสบัด
เมตรครับผม จะมี ฝุ่นครับผม พี เอ็ม ครับผม สองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับผม เกินครับผม ค่า มาตร ฐาน กระจาย อยู่เท่าไหร่ครับผม ก็บอกว่าร้อยละสี่สิบครับผม ก็สี่สิบ เท่าไหร่ครับผม ตาราง กิโลเมตรครับผม หมายถึงพื้นที่หนึ่งร้อยตารางกิโลเมตรเนี่ยจะมีฝุ่น พี เอ็ม เกินค่ามาตรฐานอยู่ สี่สิบ ตารางกิโลเมตรครับผมร้อยละสี่สิบ ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าสองร้อยก็แปดสิบ ถ้าสามร้อยก็เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบล่ะมันเท่าไหร่นั่นแหละครับผม เรามาดูข้อสองครับผม ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ทั้งหมดเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเสียนเศษส่วนนะเศษส่วนได้ไงก็ สี่สิบส่วนเท่าไหร่ครับผมส่วนด้วยหนึ่ง ร้อย ของ พื้นที่ ทั้งหมดครับผมแบบนี้ครับผม ของหมายถึงอะไร ของในที่นี้ก็คือหมายถึงคูณครับผม โอเคนะครับผม กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางกิโลเมตร อันนี้มันอยู่ในโจทย์แล้วครับผม ก็ หนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดสิบ ตาราง กิโลเมตร ทำไมเขาถึงถามหาพื้นที่ทั้งหมด เพราะเขาจะเอามาลงในนี้ครับผม จะเอามาลงในนี้ เห็นไหมครับผม พื้นที่ทั้งหมด อ่า เขียนครับผม ทีนี้ กรุงเทพมหานครจะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานกี่ตารางกิโลเมตร ก็เอาตัวนี้ครับผม บรรทัดที่สองครับมาทำครับผม ก็ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ครับผม ของ พื้นที่ ทั้งหมด ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับผม สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยอะไรครับผม พื้นที่ทั้งหมดคือเท่าไหร่ นี่ไงครับผม นี่สองบรรทัดนี้มาทำครับผม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับผม อ่า ชิม เท่ากับ ก็ศูนย์ตัดศูนย์ ชืดชืด อ่า ชืดชืด อ่า มันก็จะเหลือ สี่ คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปด ครับผม ทดสอง สี่ห้ายี่สิบ เป็นยี่สิบสอง ทดสอง สี่หนึ่งสี่ เป็นหก โอเคครับผม ตารางครับผม
ฉันก็ใส่ใบมะขามนะสิ
กิ โลเมตรครับผม
เธอได้มาแต่ไหนล่ะ
ดังนั้นครับผม ก็ตอบไปครับผม ดังนั้น
มันคืองาม
มันถามว่าอะไร
เอาไปอีกได้หนึ่งหัวป้า
อิหยังสอนนักเรียนบ่
เอา เอาหน้านี่ได้
กรุงเทพมหานคร
ว่าให้สละ
อะไรครับผม จะมีฝุ่น จะมี พื้นที่ โจทย์นั่นแหละครับผม ที่มี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำไมไม่ค่อยติดเนี่ย
บอกกันสิสอนอื่น
เกิน มาตรฐาน เท่าไหร่ครับผม หกร้อย ยี่สิบแปด ตาราง กิโลเมตรครับผม จบครับข้อหนึ่ง โอเคนะครับผม เรามาดูข้อสองครับผม โอเคครับ มีนักเรียนเท่าไหร่ครับผมที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมร้อยละยี่สิบหมายถึงอะไรครับผม หนึ่งร้อยคนจะ ชอบเรียนอยู่ยี่สิบคนนี่คือความหมายของร้อยละยี่สิบครับผมโอเคนะครับผมถ้า หนึ่งพัน ล่ะก็สองร้อยใช่ไหมครับผม ของนักเรียนทั้งหมดถ้ามีนักเรียนทั้งหมดสี่ร้อยคนจะมีนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์กี่คน ก็ ขั้นตอนแรกครับผม มีนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ยี่สิบร้อยละยี่สิบของนักเรียนทั้งหมดหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า ถ้ามี นักเรียน หนึ่งร้อยคน จะชอบ เรียน วิชา คณิตศาสตร์ กี่คนครับผม ยี่สิบคนก็ร้อยละยี่สิบครับผมแค่นั้นครับผม มันเปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยครับผม โอเคครับผมร้อยละยี่สิบของนักเรียนทั้งหมดเขียนในรูปเศษส่วนได้ยังไงก็ ยี่สิบส่วนเท่าไหร่ครับผมหนึ่งร้อยของ นักเรียน ทั้งหมดครับผม คำถามข้อที่สามมีนักเรียนที่ชอบเรียนทั้งหมด วิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมดกี่คนก็ ยี่สิบครับผมส่วน หนึ่งร้อย ของนักเรียน ทั้งหมดอ่า เท่ากับ อ่าเห็นไหมครับผมแล้วก็แปลความหมายครับผม ก็ยี่สิบ ส่วนเท่าไหร่ครับผม ส่วนหนึ่งร้อยของก็คือเครื่องหมาย คูณนักเรียนทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับผม แล้วก็ไปหาดูครับนักเรียนทั้งหมดเท่ากับสี่ร้อยคนใช่ไหมครับ อ่าเท่ากับอ่าก็จะได้คำตอบแล้วครับผม ศูนย์ก็ตัดศูนย์ออกไปครับผมศูนย์ก็ตัดศูนย์ครับผมเหลือยี่สิบคูณ เท่าไหร่ครับผมยี่สิบคูณสี่ได้แปดสิบคนครับผม ดอนอครับผม ดังนั้น ก็ลอกโจทย์ลงไปครับผม มี นักเรียน ที่ชอบ เรียน คณิตศาสตร์ กี่คนครับผม แปดสิบคน เห็นไหมครับผม ร้อยละยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบคนสองร้อยสี่สิบคนสามร้อยหกสิบคนสี่ร้อยแปดสิบคนนี่เราเทียบแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเพราะว่ามันตัวเลขยังไม่เยอะ โอเคครับผมเรามาดูข้อสามครับผม อ่ะมีการบ้านทั้งหมดสี่สิบข้อครับผมทำเสร็จไปสี่ข้อครับสิบข้อครับ
อืมแม่กับบ้าเนาะ
คิดเป็นร้อยละเท่าใดของการบ้านทั้งหมด
อืมดูของกูบ่แม่น
โอเคนะครับผม ทีนี้ข้อหนึ่งทำการบ้านไปแล้วกี่ข้อครับผม จากการบ้านทั้งหมดสี่สิบข้อครับผม เท่าไหร่ครับผม
ลืมว่าแม่นเอาอันนั้นปักตู้เห็น แม่นเอาน้องไม่ส่ง
ก็ สี่สิบข้อครับผม ทำการบ้าน ไปแล้ว เท่าไหร่ครับผม ก็สิบข้อครับผม ทำการบ้าน คิดเป็นเศษส่วน เท่าใดของการบ้านทั้งหมดครับผม
ใส่
คิดเป็นเศษส่วนใช่ไหมครับผมก็ สิบส่วนสี่สิบครับผม ของการบ้าน
แม่
ทั้งหมดครับผม อ่าใช่ไหมครับผม
ไหน
เออ ก็สิบส่วนสี่สิบก็คือทั้งหมดการบ้านทั้งหมดอ่า
บ้าเอ้ยมันเป็นเอาอันนั้นมันเอาอันนั้นลง
ถ้ามีนักเรียนถ้ามีการบ้านทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อจะทำเสร็จกี่ข้อ ก็ ร้อยละสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบข้อทำเสร็จสิบข้อ หนึ่งร้อยข้อจะทำเสร็จกี่ข้อใช่ไหมครับผม ก็ตามนี้แหละครับผม สิบ ส่วนสี่สิบ คูณด้วยอะไรครับผมการบ้านทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยข้อครับผมถ้ามันเป็นหนึ่งละหนึ่งร้อยข้อนะครับผม เราจะทำให้เป็นหนึ่งร้อยข้อนะครับผมใช่ไหมครับผม อ่าเท่ากับ ศูนย์ต่อศูนย์ อ่า
อย่าซื้อที่หัวบึ้บบึ้บซุที่หัวบึ้บบึ้บซุ ที่หัวบึ้บบึ้บเปิดพัดลมไม่ได้บัก
สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยก็จะได้หนึ่งร้อยส่วนสี่ก็ตอบเท่าไหร่ครับผม ยี่สิบห้าข้อครับผมอ่า มีการบ้านสี่สิบข้อ
จะเป็น
ทำเสร็จไปแล้วสิบข้อคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของการบ้านทั้งหมดก็ตอบเลยครับผมก็ข้อเมื่อกี้นะตอบครับ ร้อยละเท่าไหร่ครับผม ร้อยละยี่สิบห้าเฉยๆนี่แหละครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมและผมคุยต่อไปสวัสดีครับผม